แอปหางานดีๆ ในออสเตรเลียมาแล้วครับ Pagoda Careers ใช้ยังไง ง่ายๆ ภายใน สอง นาที ไปดู
มาเราเข้ามาใน App Store นะคะ ก็จะมาเข้ามาหน้านี้ก็ search ว่า Pagoda Career เข้าไปในนี้นะคะ แล้วเราก็จะเห็นแอปนี้โหลดเลยปุ๊บเราก็มันจะขึ้น Open นี้นะคะ เราก็กด Open จะเข้ามาที่หน้าแอปนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มี Account เนาะก็กดไปที่ Create Account นี่นะคะจึ๊บอ่าแล้วก็ใส่อีเมลที่เราต้องการใช้งานเนาะแล้วก็กด Continue ค่ะ แล้วตรงนี้ก็คือเดี๋ยวมันจะมีตัวเลข หก หลักส่งมาที่อีเมลอ่าแล้วก็กรอกไป ก็กด confirm ก็จะเข้ามาที่หน้า welcome นี้นะคะ กด next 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 ไปแล้วก็จะมีให้กรอกเป็นรายละเอียดนะคะ เราก็ใส่ไปเนาะว่าชื่ออะไรนามสกุล เราสนใจงานด้านไหน ก็มีให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น sales marketing ไอ ที tech business หรืออะไรทำนองนี้ค่ะ แล้วแต่ว่าเออแต่ละคนจะสนใจอะไรเนาะ ก็เลือกไปปุ๊บแล้วก็ location นะคะ ก็ตอนนี้เรายังมีแค่ของออสเตรเลียเนาะ ในอนาคตเราอาจจะมีประเทศอื่นๆตาม list นี้นะคะ ก็รอติดตามเนาะ กดเข้ามาที่ออสเตรเลียค่ะ แล้วก็ไปที่ create เลย พอ create ปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ เป็น Pagoda Pass แล้วก็เริ่มค้นหางานได้เลยค่ะพอเข้ามาหน้านี้นะ เราก็จะเห็นว่ามีงานหลายอย่างเลย แต่ทุกคนเห็นไหมคะ มันจะมีตัวล็อกเขียนว่า Visa Sponsor นี่เนาะ แล้วก็ Great for Thai สองอันนี้ค่ะจะเป็น option พิเศษสำหรับคนที่ซื้อพรีเมียมนะคะ Visa Sponsor คืออะไร Visa Sponsor ก็คือเป็นบริษัทนะคะที่อยู่ใน list ที่มีรัฐบาลออสเตรเลีย บอกว่าบริษัทเนี้ยรับรองการสปอนเซอร์ แล้วก็ Great for Thai นี่ก็คืองานที่เหมาะกับคนไทยนั่นเองนะคะ มาหลังจากนี้เดี๋ยวจะมาสอนว่าพรีเมียมเนี่ยทำยังไงเนาะ สมัครยังไง เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วมันจะมีเขียนว่าอัปเกรดพรีเมียมเนาะ ก็เข้าไป นี่นะคะพรีเมียมก็จะมีทั้งหมด สาม แบบเนาะ ถ้าสมมติจ่ายแบบ หนึ่ง เดือนก็ราคานี้ หก เดือนก็จะมีเปอร์เซ็นต์ลดไป แล้วก็ หนึ่ง ปีก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้พรีเมียมก็จะไม่เห็นอย่างนี้นะคะ Mentor Note เนี่ยก็คือจะเป็นข้อมูลจากทีมงานแล้วก็ทางพี่อลิสนะคะ ก็จะแนะนำว่าเอองานนี้เราควรเสริมอะไรเพื่อให้เราโดดเด่น หรือว่ามันจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างในงานนี้นะคะ รายละเอียดของงานนั่นแหละที่เราจะต้องโฟกัส ก็สำหรับใครที่ใช้พรีเมียมนะคะ ก็จะเห็นข้อมูลตรงนี้ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับใครที่ลองใช้งานแล้วไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยตรงไหนมีปัญหาตรงไหนสามารถติดต่อทีมงานเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะติดตามดูแลให้ค่ะสำหรับใครที่มีพรีเมียมนะคะ มันจะขึ้นอย่างนี้เลยก็คือ Visa Sponsor เนาะตัวงานไหนที่มีบริษัทเคยให้การสปอนเซอร์มาก่อนหรือรับรองสปอนเซอร์เนี่ยก็จะขึ้นว่า Visa Sponsor เป็นแท็กแรกอย่างนี้เลยนะคะเหลืองๆเนาะสำหรับ Great for Thai อันนี้ก็จะเห็นอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนสำหรับใครที่สมัครพรีเมียมก็จะเห็น Mentor Note แบบนี้แวบๆชูแวบๆๆใครสนใจที่เป็นฟังก์ชันแบบนี้อย่าลืมสมัครพรีเมียมได้เลย